เป็นงานรวมงาน ไอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สี่สิบถึงห้า สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ แปดสิบบาทค่ะ ประมาณการนะคะเป็นรายการแจ็คเก็ตหนังหนังเรามีทุกหนังนะคุณลูกค้าจ๋าหนังช่องวัน
ค่ะ เดี๋ยว
ช่องเจ็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ช่องสาม
ไม่ใช่
ช่องเก้า
คนละอัน
คนละอย่าง
คนละหนัง
คนละหนัง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นแจ็คเก็ต
อ่ะ
แจ็คเก็ตหนัง
ใช่ค่ะ
นะคะคุณลูกค้าจะเป็นหนังประเภทยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหาอากูนิดนึงนะคะ หาอากูนิดนึง
ให้ร้องเป็นเพลงไหม
อะไรจ๊ะ
อากูอากูคี
<laughs> ก็พยายาม
ก็พยายาม
เก่งมากเลยอะค่ะ
ขอบคุณที่ชมเป็นหนังคุณผู้หญิงใส่ได้คุณผู้ชายใส่ดีสามารถไปเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เลยบางตัวนะลูกค้าไปขายหลักพัน
ใช่ค่ะ
หลักสองพันนะคุณลูกค้าจะหนังของเราจะหนังจะหนักๆนิดนึงเรื่องจำนวนชิ้นอาจจะได้น้อยนะคะแต่ว่าสามารถเอาไปเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้นทุนประมาณการแปดสิบบาทบางตัวคุณลูกค้าจ๋าขายเจ็ดแปดร้อยขายเป็นพันบางตัวขายสามสี่พันยังได้เล่นแนววินเทจอยู่แล้วหรือจะไปเที่ยวต่างประเทศนะคะคุณลูกค้าจ๋าหรือว่าจะไปเหนือ
อ่ะ
ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะได้เหมือนกันนะใครที่สนใจก็สามารถเสียบได้เลย เจอแล้วตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าไม่ใช่ตัวนี้นะ
ยังไงคะ
แต่เป็นงานแบรนด์ตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานแบรนด์ตัวนี้นะคะ อันนี้ราคาใน eBay นะคะลูกค้าค่ะขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาทลูกค้าค่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่ว่าเป็นแบรนด์นี้
เป็นแบรนด์เดียวกัน
เป็นแบรนด์เดียวกันตัวนี้มี hood ด้วย
ใช่ค่ะ
ที่เขาขายไม่มี hood นะ ที่เขาขายเหมือนออกเป็นแนวผ้าคอตตอนด้วย แต่ตัวนี้เป็นหนังนะลูกค้าคะตัวนี้เป็นงานหนังนะ ตัวที่น้ำโชว์นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นงานหนังนะคะ แต่ตัวที่เขาขายอาจจะไม่ใช่หนังนะคะลูกค้าคะขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาท
แต่ว่าอันนี้นะเดี๋ยวให้ตากล้องตากล้องหาแบรนด์อันนี้ให้เหมือนกันก็อยากโชว์เหมือนกันอาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ที่ลูกค้าหาอยู่ก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สี่พัน บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดนะ สี่พัน บาทเท่านั้นรายการสุดท้ายของวันหยุดที่สดใสค่ะวันเสาร์นะคุณลูกค้าจากกับรายการสุดท้ายแจ็คเก็ตหนังหนังจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
สีดำสีน้ำตาลนะหรือว่าจะโทนสีที่เรียบๆเราจะเน้นเรียบๆเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีใส่ไปเที่ยวต่างประเทศได้เหมาะเลย
ได้เลย
ใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาวนะคะใส่กลางแจ้งได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำนะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย ได้ตามรีวิวครบทุกตัวค่ะลูกค้าจะหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแบรนด์ตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งอันเดียวกันเลยไหมจ๊ะตากล้อง
อ่าเป็นแบรนด์เดียวกันค่ะลูกค้าจากอเมริกันคลาสสิกนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ อ่า ราคาเท่าไหร่นะคะสองพันสองร้อย โอ้อันนี้เป็นของดอลลาร์ไหมอ๋อหกสิบบาท ถ้าเป็นของดอลลาร์หกสิบหกสิบดอลลาร์ แต่ว่าบ้านเราก็สองพันใช่ไหมคะสองพันสองร้อยเจ็ดบาท
ใช่ค่ะ
น้ำของพี่นะ เด็ดกว่าน้ำนะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ อ่า แบรนด์เดียวกัน แต่ว่าดำเหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่ลูกค้าเล่นหรือเปล่า นี
American Classic เหร่อคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่ตากล้องซูมมาที่โทรศัพท์กับหน้าจอตรงนี้ให้คู่กัน คุณลูกค้าจ๋าแบรนด์เดียวกัน ไม่น่าเชื่อว่าต้นทุนของเรา แปดสิบบาท
อ่า
แปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ขออนุญาตไปต่อค่ะพี่แอลค่ะ
ยังไงจ๊ะ
แบรนด์ อี เอ็ม ซี ค่ะลูกค้าค่ะแบรนด์ อี เอ็ม ซี รูปแบบอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ให้ดูแบรนด์นะคะลูกค้าจะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อี เอ็ม ซี ค่ะลูกค้าจะราคาอยู่ที่หกสิบเหรียญ
อ่า
เท่าไหร่คะหกสิบเอาเอาเราคูณเอาคูณสามสิบเท่าไหร่คะ
อัน สองพันกว่าบาทไม่อกี้ที่หกสิบของพี่ก็หกสิบ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาขออนุญาตคูณแค่สามสิบนะคะลูกค้าค่ะน้ำตีไปประมาณพันแปด
ค่ะ อ่าประมาณ
ลูกค้าค่ะตีไปประมาณพันแปดนะอันนี้คูณแค่สามสิบนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่แบรนด์เมื่ออ่าเมื่อสักครู่นี้ที่พี่
ขออนุญาตโชว์เต็มตัว
ของพี่เป็นหกสิบดอลลาร์
อ่ะ
ของพี่จะสองพันสองร้อยกว่าบาทโอ
โอ้โหแต่ตัวนั้นของน้ำสองพันเก้าแล้วนะ
้ อ่า
พี่แอลคูณตัวเมื่อกี้เท่าไหร่ตัวแรกสองพันเก้า
ค่ะ
ตัวของพี่แอลเท่าไหร่คะ
อ่าสองพันสอง
สองพันเก้าสองพันสอง
สองพันสองเจ็ดบาท
ของน้ำเมื่อกี้พันแปดลูกค้าค่ะสามตัวเมื่อกี้ราคาตอนนี้ขายอยู่ที่หกพันเก้าแล้วนะ
หกพันเก้าแค่แค่กี่ตัวนะสามตัว
สามตัว
สามตัวแต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่รื้อไปไหนมาไหนเลย
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้ราคา สี่พัน บาทเท่านั้นสนใจ ซี เอฟ ได้เลยค่ะไม่จำเป็นต้องขายนะซื้อไปหันกันใช้งานก็ยังได้นะซื้อก่อนขายก่อนรวยก่อนแน่นอนคุณลูกค้าจะซี
ใช่ค่ะ
เอฟ ได้เลยนะคะน้ำมาอีกแล้วเด้อ
อะไรจ๊ะ
อุ้ยสีน้ำตาลเหมือนกันเลยไหม ใช่ไหมตากล้องคล้ายๆมามาตากล้องมาจ้ะ คุณลูกค้าจ้ะอันนี้เป็นแบรนด์เดียวกันนะสีเขาอันเดียวกันไหมตากล้องเขียว อ่าตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลอันนี้เขียวอันเดียวกันทุกอย่างทุกแนวเดียวกันหมดเลยแต่อันนี้เป็นซิปซิปเหมือนกันนะตากล้องซิปเหมือนกันตากล้องรูดให้หน่อยอ๋ออันนั้นจะเป็นซิปซิปคล้ายๆกับอ่าอะไรนะ ตากล้องตากล้องหายไปไหนตากล้องกลับมาตับกลับมาก่อนเอาเอาแค่ป้ายตรงนี้ก็ได้อะตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกวางปะ
แต่ก็หาย
น่าจะเป็นกวางเนาะ
เท่าไหร่คะพี่แอล
เป็นแบรนด์เดียวกันกี่บาทนะคะ
ขอราคา
อ่าตัวนี้ค่ะเป็นราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดบาทแต่ถ้าเป็นดอลลาร์สามสิบห้า
โอ้โห อ่า
อุ๊ยคุณลูกค้าจ๋าได้อีกแล้วนะหนึ่งตัวนะอ่าอันนี้หนึ่งตัวสามารถเอาไปทำราคาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็
เดี๋ยวหาให้อีกนะคุณลูกค้า
ยังมีอีกหลายตัวนะที่ที่เราแบบว่าหาแต่ว่ายังยังหาราคาไม่เจอเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และหาไม่ครบด้วยนะคะ
อีกสักหนึ่งตัวค่ะอีกสักหนึ่งตัวเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าอ่าเป็นแบบว่าเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังไหมอันนี้แต่ว่าที่เราดูตรงป้ายแท็กคอใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นแบรนด์ทุกอันนะ ราคาก็คือหลักพันขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
หลักพันหลักสองพันนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีไหมจ๊ะตากล้องจ๋าเดี๋ยวเราค่อยๆแบบว่าอ่าพิมพ์ให้ลูกค้าดูตัวเล็กตัวใหญ่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ด้วยกันได้หมดเลยไปเที่ยวภาคเหนือได้นะ
อ่ะได้
ขับขี่มอไซค์บิ๊กไบค์นะคะหรือว่าจะเป็นเวฟร้อยยี่สิบนะคะเป็นแบบว่าสกูปี้ก็ได้นะแล้วแต่คุณพี่สะดวกนะคะได้หมดเลยนะคะแต่ว่าราคาเราเน้นย้ำอีกรอบ
ใช่ค่ะ
สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะต้นทุนแปดสิบบาท
ใช่ค่ะ
แปดสิบบาทคุณลูกค้าจะแปดสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะคุ้มจริงๆนะราคานี้ลูกค้าค่ะอย่างที่บอกนะเอาไปต่อยอดได้อาจจะเป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าแต่เวลาขายนะลูกค้าขาแนะนำนะใครที่เอ่อสามารถเอาเขาเรียกอะไรนะสามารถ ค้นหาใน Google แล้วเอามาโพสต์คู่กันได้นะคะลูกค้าคะสำหรับราคาเอาให้ลูกค้าเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ลูกค้าอย่างที่บอกค่ะว่างานเสื้อหนังจะทำราคาได้ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องหาตลาดนิดนึงแต่ก็ไม่ยากนะถ้าลูกค้าหาตลาดเจอแล้วลูกค้าขาขายดีเลยไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบว่าบางตัวจะมีเป็นซับในนะคะน้ำค่ะไม่ต้องกลัวว่า อะไรนะคะอ่าหนังจะติดกันไหมแต่ว่าตัวนี้จะมีติดการลอกนะคะชำรุดเสียหายค่ะเจอบ้าง
อ่า
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคแต่ว่าตัวนี้เป็น เจ็ด บี นะคะคุณลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะต้องเอาไปซ่อมนะคะต้องเอาไปขัดเงาให้สวยๆให้ใหม่ๆเพิ่มมูลค่าได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้ามีเวลานี่อยากจะให้หาให้ลูกค้าทุกตัวเลยนะจริงๆเพราะว่าคืออยากให้รู้ราคาคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้ทำราคาได้ค่อนข้างดีแนะนำเลยนะคะต้นทุนประมาณแปดสิบบาทลูกค้าขาลูกค้าเอาไปขายนะบางทีอาจจะไม่ต้องราคาหลัก
หาให้แบรนด์ทุกตัวเลย ใช่ค่ะ
สองพัน สามพัน เหมือนเขาก็ได้ตัวละห้าร้อยอะ
จริงจริง พี่ว่าห้าเก้าเก้า
ตัวละเจ็ดร้อยอ่ะใช่
เนาะ
เจ็ดร้อย
ห้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเลขสวยพอดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอาเอารายการแจ็คเก็ตหนังไปแล้วแต่ว่ากันหนาวของเราไม่ใช่มีเพียงเท่านี้สเวตเตอร์มี hood นะคะหรือว่าจะเป็นแบบว่าสเวตเตอร์คริสต์มาสนะคะเป็นเสื้อคริสต์มาสค่ะคุณลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นมี
ค่ะ
hood คุณผู้หญิงสวมหัวคุณผู้หญิงมีรายการอื่น
ใช่ค่ะ
ที่ไม่ใช่แบบเป็นแจ็คเก็ตหนังก็มีนะคะอ่ะฝากติดตามค่ะฝากติดตามนะคะซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะหรือจะซื้อ สองหมื่น เพื่อจะได้ลด หนึ่งพัน ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะลูกค้าค่ะกับราคาตัวนี้นะเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะลูกค้าค่ะอันนี้เจอใน eBay นะคะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบหก
โอ
บาทนะคะ
้เท่าไหร่นะ
สองพันแปดร้อยหกสิบหกบาทนะ
โอ้คุ้มแล้วจ้ะชนะเถอะค่ะชนะไปเลย
จ้ะ ชนะไปเลย
ชนะไปเลยจ้า
อ่ะสวยๆค่ะลูกค้าค่ะ
แบรนด์แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตี
ค่ะ
อาจจะตัวหนึ่งสองหมื่นอยู่ในนี้ก็ได้นะคุณลูกค้าจะอาจจะเป็นแบบว่าหลักหมื่นหลักสองหมื่นก็ได้นะแต่ว่าเป็นหนังล้วนนั่นเองนะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าค่ะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะมาอีกแล้วมาอีกแล้
ยังไงจ๊ะ
ว ป้ายนี้มาอีกแล้วทำไมป้ายนี้เขาแบบดูอลังการจังลูกค้าค่ะดูค่ะ ขออนุญาตนะนานว่าแล้วนะคะป้ายนี้นะลูกค้าจ๋าอันนี้เจอใน
ยังไงคะ
eBay เหมือนกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท
อ่า
ลูกค้าขาจะอยู่ในราคาที่ประมาณ สามพันหกร้อยสี่สิบสามบาทนะคะ
แต่ว่าแบรนด์นี้นะของพี่อ่ะคุณหน้าคุณตามากนะคะเดี๋ยวคุณคุ้นเลยนะคะเดี๋ยวอีกสักแบรนด์นะคะให้ลูกค้าดูแต่ว่าพี่ว่าพี่ไม่ทานน้ำแล้วอะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่มือนึงที่ถือไม่ได้ <laughs> น้ำได้เปรียบให้น้ำชนะไปเลย
<laughs> ให้น้ำชนะเถอะ
ตัวนั้นได้เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่ สองพันแปดร้อย กว่าบาทนะมีตั้งแต่หลัก สองพัน หลักพันนะคุณลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะบางตัวเราอาจจะเช็คไม่ถนัดยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอย่าง
แต่ว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์คุ้นหน้าคุ้นตานะคะอาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะบางตัวจะเป็นแบรนด์ที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ คือเป็นหนังแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าขาสกรีนเป็นหนังแบบนี้เลยอาจจะไม่ชัดเนาะเวลาเราค้นหาอาจจะไม่เจอนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าสามารถพิมพ์เข้าไปหาใน Google อีกทีหนึ่งได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มา
น้ำพี่ขอไปเลยนะตัวนี้
อ่า
<laughs> ไปเลยบางตัวอาจจะหนักๆนิดนึงตัวหนึ่งประมาณโลนิดๆสองโลสามโลนะคุณลูกค้าจ๋าพี่ว่าไม่ต่ำกว่าโลกว่าๆจะหนักๆนิดนึงนะคะแต่ว่าใส่แล้วดีนะอบอุ่นนะใส่แล้วสบายนะกันแดดได้ดีเลยกันหนาวก็ได้นะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับรายการนี้อีกสักหนึ่งตัวค่ะตากล้อง
ใช่ค่ะ จริงๆค่ะ
ราคา สี่พัน บาทนะคะตัวนี้เป็นงานรวมข้อดีของงานรวมค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้ทั้งแบรนด์รวมแล้วก็ได้ทั้งไซส์รวมด้วยต้นทุนต่อชิ้นแปดสิบบาทเท่านั้นสนใจกระสอบนี้เสียบได้เลยสายลุ้นค่ะเอากระสอบใหม่ไปเปิดเองไปลุ้นเองก็ยังได้นะคะเอาง่ายๆห้ากระสอบเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สี่ ห้า ยี่สิบค่ะคุณลูกค้าจ๋าห้ากระสอบได้ส่วนด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
จากปกติก็ถูกอยู่แล้วเนาะ
ถูกอยู่แล้วค่ะ
คือลดลงไปอีกค่ะลูกค้าค่ะ หรือใครจะซื้อเป็นเซตสิบกระสอบนะลูกค้าค่ะสิบกระสอบเรามีราคาส่งให้ด้วยนะ ราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย อ่ะ ตัวนี้
ตัวไหนจ้า
เหมือนจะเป็นป้ายนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ พิมพ์เข้ามานะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะคะ ลูกค้าค่ะ ป้ายนี้นะคะ ป้ายนี้นะลูกค้าจ๋า แต่อย่างที่เราแจ้งนะ เอ่อ อันนี้เราให้ดูแค่ป้ายแบรนด์เนาะ กับราคาเปรียบเทียบคร่าวๆนะ ตัว ตัวที่ขายอยู่ในเว็บอาจจะไม่ใช่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า อาจจะไม่ใช่รูปแบบนี้นะ อันนี้เราเปรียบเทียบให้คร่าวๆ แต่ลูกค้าอาจจะไม่ได้ขายถึงราคาขนาดนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ อาจจะตัวละสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย อันนี้แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดนะคะ
น้ำยอมแพ้พี่ค่ะมาจากตากล้องพี่เจอของดีแล้ว
อะไรจ๊ะ เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่จ๊ะ
พี่เจอของดีแล้วใกล้เคียงกันคล้ายๆกันเลยขอดูตรงตรงตรงคอก่อนอันนี้เหมือนกันเลยนะอันนี้แนวเหมือนกันเลยนะเป็นแบบเป็นตะคงตะข่ายเหมือนกันเลยเป็นแบรนด์เดียวกัน
อ่า
น้ำขาร้อยดอลลาร์
อ่า
ราคาของเขาจะอยู่ในราคา สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ชนะไปเลยจ้า
ป้า ชนะค่ะคุณลูกค้าจ๋าแบรนด์ตัวนี้คือชนะแล้วด้านหน้าของเขาค่ะนี่นี่ค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้แต่ว่าของเขาจริงๆเขาจะเป็นกี่กระดุมคะเป็นสามกระดุมนะคะแต่ตัวนี้เป็นสี่กระดุมไม่แน่พี่ว่านะตัวนี้อาจจะแพงกว่าในกล้องก็ได้
<laughs>
ตัวนี้อาจจะแพงกว่าในกล้องก็ได้เพราะเขามีสี่กระดุม
ค่ะ
สามกระดุมเพียง สามพัน กว่าบาทเจอสี่กระดุมอาจจะหลักหมื่นก็ได้
ค่ะ สี่กระดุมเข้าไปอีกนะคะ
หลักหมื่นก็ได้
บวกเข้าไปอีก กระดุมละหมื่น
ไม่แน่ ไม่แน่
อ่า อ่ะแต่ว่าคุ้มแน่นอนลูกค้าค่ะสำหรับใครที่เล่นงานหนังนะจะบอกว่าคุ้มแน่นอนนะคะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะเพราะว่าราคาแค่กระสอบละ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหรือติดติดตามเราหลากหลายช่องทางด้วยนะคะขออนุญาตทวนรายการนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นหมวดแจ็คเก็ตหนังนะคะตัวนี้เป็นงานรวม งานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะ สี่พัน บาทค่ะ น้ำหนักสี่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะ แปดสิบ บาทค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ ค่ะ Facebook นะคะเว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะไปตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ